เขย่ากันเลยตรงนี้เลยฮะเขย่ากันเลย นะครับ พ่อค้าครับขายมากี่ปีแล้วเนี่ย2 ปีนิดๆนะฮะ2 ปีนิดๆนะฮะ แต่ว่าทำให้ลูกค้าติดได้ขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดานะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดวรรณภานะครับ หาดบางแสนจังหวัดชลบุรีนะฮะตอนนี้ร้านเอาเฮ้ยกุ้งเต้นนะฮะ ร้านนี้ดังในโซเชียลนะฮะผมพามาดูนะฮะตอนนี้ ทางร้านเขายังไม่เปิดขายเลยนะครับผมทางร้านยังไม่เปิดขายเลยนะ มีขาย2อย่างนะมีเอาเฮ้ยกุ้งเต้นกับ เอาเฮ้ย หอยนานะครับตอนนี้ลูกค้ามารอประมาณ 7-8 คนแล้วนะตอนนี้นะประมาณ 7-8 คนแล้วนี่ยังไม่เปิดร้านดีนะ เจ้าของกำลัง ยกของมาเลยร้านยังไม่เปิดดีเลยเนี่ย ตอนนี้เขากำลัง ติดตั้ง ออกซิเจนอยู่นะ กุ้งเต้นแบบนี้เลยนะทุกคนต้องดูข้างๆอย่างนี้นะเดี๋ยวผมให้ดู ขายดีน่าจะขายดีมากเพราะว่าลูกค้ามารอคิวแล้ว ตอนนี้เขากำลังจัดร้านอยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะจะได้ ทำการ ยำแล้วนะ
ตัดเลยใช่ไหม ใช่ ตัดกลางเลย แต่ทำไปด้วยไอ้นี้ไปด้วยมันไม่ค่อยได้ตอบอะไรเยอะนะ
ได้ไม่เป็นไร
ก็ เดี๋ยวปรุงไปมาลืม
เพื่อนเห็นอยู่ในขณะนี้นี่10 กว่าคิวแล้วนะ ยังไม่เปิดร้านเลยนะทุกคน ยังไม่เปิดร้านเลยนะ
พี่อู๊ดครับพี่อู๊ด
ใช้มะนาวสดๆให้เลยนะครับทุกคน เอาไม้ผมหลุดแล้ว
ของพี่ไม่เปรี้ยวใช่ไหม
ไม่เป็นไรใส่ไปแล้ว
<laughs> ยำสดๆกันตรงนี้ตักกันสดๆหน้าร้านเลยนะ
แต่มันเปรี้ยวนิดๆนะ
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้กล่องละเท่าไหร่ครับผม
60ครับ
60นะครับ
เว้น
เขย่ากันเลยตรงนี้เลยฮะเขย่ากันเลย นะครับ
Thank you.
ของผมใช่แต่ว่าเปลี่ยนอันนี้เป็น
ครับอ๋อนี่ก็ ถาดที่3แล้วนะครับ ใช้มะนาวสดเลยนะครับทุกคน <laughs> เขย่ากันตรงนี้เลยนะเขย่ากัน
เป็นหอยด้วยหนึ่งครับ เอาเลยเอาเลยตักให้พี่เลย
สุดยอดเลยครับทุกคน ขายดีมากๆลูกค้ายืนรอ เยอะแล้วนะฮะลูกค้ายืนรอ ฝั่งทางนู้นก็จะมีหอย ด้วยนะหอยนาขายนะครับ
กลางปลาร้าเขย่าไหมครับ ชุด60ครับ ได้ครับ
โอ้ ขายดีมากมายเลยนะทุกคน ลูกค้ามารอคิวนะ ใครจะมาก็คีย์คำว่าเอาเฮ้ย
จดได้เลยนะครับพี่
นะเอาเฮ้ยกุ้งเต้นได้นะฮะร้านนี้ก็จะเจอใน Google Map นะฮะ ก็จะเจอใน Google Map
ครับผมขอบคุณครับ เขียนชื่อด้วยนะครับ เผ็ดมากกลางน้อยปลาร้าไม่ปลาร้า
60 บาทนะฮะ60 บาท พ่อค้าครับขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
2 ปีนิด
2 ปีนิดๆนะฮะ2 ปีนิดๆนะฮะ แต่ว่าทำให้ลูกค้าติดได้ขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดานะ
พี่เปิ้ลนะพี่เปิ้ลเขย่าไหมครับ เขย่าเลย อ๋อแยกได้
ใช่
กองใหญ่วันนี้ มีใส่แต่หอย ลืมลืมมาโอเค
เดี๋ยวหลังจากตรงนี้ผมจะพาไปดูเอาเฮ้ย
ปักเลยครับ
หอยนานะ
กลางเผ็ดกลางปลาร้าแยกน้ำยำ ที่บ้าน อ๋อ
แบบกินที่นี่ก็ได้นะแยกน้ำก็ได้ด้วยนะแยกน้ำยำก็ได้ด้วยนะครับ สุดยอดเลย ก็ถ้าสั่งแยกก็จะมีแยกน้ำยำให้แบบนี้นะครับแล้วก็แยกกุ้ง น้ำลายไหลเลยกู แล้วชุดละ60 บาทนะครับ
เอาช้อนให้
ชุดละ60 บาทนะเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศคนรอนะครับ นี่นะครับทุกคนโอ้โหดู นี่นะครับคนรอนะครับทุกคนโอ้โห เพิ่งเปิดร้านได้ไม่ถึง10 นาทีนะฮะ เพิ่งเปิดร้านได้ไม่ถึง10 นาทีนะครับ ร้านนี้นะครับก็จะอยู่ที่หาดวอนภานะครับถ้าหาดบางแสนนะครับชื่อร้านจะเป็นเอาเฮ้ยกุ้งเต้นนะครับเอาเฮ้ยกุ้งเต้น มันจะมีเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากนะครับเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศทางนี้ก็ดูนะ นี่นะฮะนี่ชื่อร้านนะครับ นอกจากมีเอาเฮ้ยแล้วก็จะมี
มีหอย
หอยนะหอยด้วยอันนี้กำลังกรองน้ำจิ้มหอยนี่ขายชุดยังไงครับผม
มีเพจ ชุดละ100ครับ
ชุดละ100นะฮะ ชุดละ100ก็คือตัวนี้นะฮะได้ตัวนี้ หอยอยู่ในนี้ครับเต็มนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจุดไฟเผาอยู่ <laughs> จุดไฟ
มันอุ่นอยู่แล้วครับ
มันอุ่นอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวรอดูตอนเทนะ
เอาเลยเอาเลย เอาพี่เอาเลยนะครับ
ลองดูมุมนี้บ้างนะครับ
จางปลาร้า
<laughs> ขายดีจัด
หลงแล้ว
สุดยอดเลยครับทุกคนนะฮะ มาแล้วต้องไม่พลาดนะสำหรับร้านนี้นะครับเอาให้กุ้งเต้นอยู่ที่ชายหาดวรรณภานะครับ
ขอบคุณครับ กลางร้านบอก
มีวันหยุดไหมครับเนี่ย
ไม่มีวันหยุดครับถ้าหยุดจะแจ้งในเพจอีกที
อ๋อเฮ้ยถ้าเกิดใครอยากรู้ตาราง การทำงานหรือว่าอยากจะมาชิมแล้วลองเช็คดูก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ทาง
ใช่ครับ ตามชื่อร้านเลยครับผม
พ่อค้าเนี่ยบอกว่ายังไม่มีวันหยุดนะฮะ ทำได้ทำไปก่อนนะเก็บได้เก็บไปก่อน <laughs> ขายปกติขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
5:30ครับ
ถึง
ประมาณ3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
หลักๆนะครับ
ของก็หมดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อของก็หมดแล้ว
แล้วแต่กุ้งถ้าวันไหนมีน้อยก็2 ทุ่มอะไร
อ๋อโอเค ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์น่าจะ หมดเร็วนะครับเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะผมพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ร้านขายดีมากๆนะร้านขายดีมากๆ เดี๋ยวมาดูลีลาเขย่าตรงนี้
ที่ช่องชื่ออะไรครับ
SpeedFoods ครับผม
อะไรนะ
เดี๋ยว SpeedFoods ครับเดี๋ยวโชว์ช่องเดี๋ยวโชว์ช่องแป๊บหนึ่ง <laughs> สมุนไพรเต็มเลยครับผม เขียวน่ากินมาก
ช้อนสี่นะ
สองกล่องก็120นะฮะ กล่องละ60 บาทนะครับทุกคนกล่องละ60 บาท
ขอบคุณครับ เป็น ปลาร้า พี่กุ้งแก้วครับ เขย่าไหม รักอ่ะ
อ๋อ หายไปหมอไม่รู้อ่ะ อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นคิวชุดที่2แล้วนะทุกคนนี่คิวชุดที่2แล้วนะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะ ตอนนี้ทางร้านบอกว่ายังไม่มีวันหยุดนะถ้าเกิดมีวันหยุดจะแจ้งที่เพจนะครับลองติดตามดูนะเอาเฮ้ยกุ้งเต้นครับ
พี่มดครับ พี่มด โอเคอันนี้นะ ไม่ล้างหนึ่งขยะได้เลยโอเคครับ
ลองดูพ่อค้าตรงนี้ดีกว่านะฮะลองดูมุมนี้บ้างนะครับผม ขายดีสุดๆไปเลยร้านนี้นะ โทรมาสอบถามได้ที่นะครับ 0981549409 นะครับ 0981549409 นะครับ
มาไกลไหมครับ อ๋อแถวนี้เลย
ไม่
อ๋อ
มาแล้วรอบนึงยังไม่มา
อันนี้เพิ่มหอยหนึ่ง เป็นเพิ่มหอยหนึ่งนะ
สุดยอดเลย
อันนี้ใส่ตรงไหนเลยครับ
ปักได้เลยนะครับ ครับผม ปลาร้าข้างบนนะ
อืม
ช้อนกี่คันครับ ปลาหมึกไข่
หอยชุดละ100นะครับถ้าเป็นกุ้งก็ชุดละ60 บาทชุดละ60 บาทนะแยกเครื่องก็ได้ด้วยนะฮะ
เผ็ดกลางไม่ปลาร้าพี่ส้มหรือเปล่า อ่านไม่ออก อ๋อใช่ไหมเขย่าไหม อ่านไม่ออก
ไปหมอก็ดี
<laughs> หมอเขาจะเขียนเป็นโค้ด <laughs> หมอเขียนเป็นโค้ด หอมปลาร้านะ ปลาร้านี่ต้มเองด้วยใช่ไหมครับจัดการเองหมดเลยนะครับปลาร้าเนี่ย
บอกว่า
สูตรใครสูตรมันครับผม
มีอะไรกินอ่ะ
ปลาร้า
สักครู่นะ ขอบคุณครับ เผ็ดกลางปลาร้า ไม่เผ็ดพี่พึ่งครับ เขย่าไหมครับ กลางปลาร้าไม่เผ็ดไม่ล้า
คือถ้าเป็นถังนี้หมดแล้วหมดเลยหรือเปล่าครับ
มีเติมครับ
มีเติมใช่ไหมอ๋อยังมีเติมครับทุกคนมีเติมมีเติมมีเติม มีเติม เครื่องทุกอย่างยังมีเติมนะฮะ แต่ก็เริ่มพร่องไปแล้วนะแค่ไม่กี่นาทีเองเนี่ย ขายดีมากๆนะครับ กว่าจะได้สูตรลงตัวนี้ ฝึกนานไหมฮะ
ไม่
<laughs>
คือเท่าที่จำได้เท่าที่เคยกิน
คือเคยกินมาก่อนใช่ไหมอ๋อเลยก็เลยอ๋ออ๋อ
ใช่เคยทำมาก่อนตอนเด็กตอนที่อยู่บ้าน ก็จับเครื่องปรุงออกมาเลยมัน
อ๋อว่ารสชาติลงตัวแล้วก็โอเคเลย
ใช่อะ แต่จะมีปรับอะไรนิดๆหน่อยๆตามที่ลูกค้าคอมเมนต์มา
อ๋อ อ๋ออาศัย feedback จากลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
อ่า นะครับ
เราจะถามลูกค้าดูแนว โน้มว่าลูกค้าชอบแบบไหนมากที่สุดก็อิงตามแนวนั้น
อ๋อชอบแบบไหน อ๋อเอา feedback จากลูกค้านะฮะว่าลูกค้าชอบรสแบบไหนก็เอารสมาตรฐานนะครับนะเพราะเป็นที่ถูกใจสำหรับ ลูกค้านะครับเพราะว่าตอนนี้คนต่อคิวเยอะมากนะทุกคนคนต่อคิวเยอะมากนะอันนี้เป็นคิวชุดที่สองแล้วนะ
แต่ก็ไม่ได้ฉีกออกไปจากไอ้รถเดิมเท่าไหร่
รสเดิมที่เราทำมาก่อนใช่ไหมอ๋อ
ครับใช่ครับ
นะก็ยังคงพื้นฐานความเป็นยำ
พี่เมย์คิดฮะ
กุ้งเต้นอยู่นะฮะ
เขย่าไหมครับ
สั่งคนละสองคนละสองเลยนะสามเลยเจ้าเนี่ยนะ น่าจะเป็นร้านกุ้งเต้นขายดีที่สุดในที่เคยเห็นมาแล้วแหละตอนเนี้ย ติดอันดับแล้วแหละ ทางร้านใช้วัตถุดิบดีนะครับมะนาวเนี่ยมะนาวสดเลยนะครับไม่ใช่มะนาวแบบ สังเคราะห์นะเป็นมะนาวสดๆนะครับ
เขย่าเลยนะครับ
กลิ่นหอมมากมายเลยนะครับ
ครับ อะไรนะ อ๋อยังไม่ถึงรอสักครู่นะครับ ช้อนเท่าไหร่ ปลาร้านะพี่ ครับผม ไปเอาหอยก่อน อันนี้ปลาร้าก่อน ปลาร้ามีช้อนนะครับ
ขายดีมากๆนะครับทุกคนก็ถ้าเกิดได้ผ่านมาแถวชายหาดวรภาหรือว่าชายหาดบางแสนลองมาชิม ดูได้นะครับชื่อเพจจะเป็นเอาเฮ้ยกุ้งเต้นหรือว่าคีย์ใน Google Map ก็เจอนะครับก็จะเจอร้านนี้นะครับ นี่ครับนอกจากมี กุ้งแล้วก็ยังมีหอยนานะฮะ ชุดละ100 บาทนะครับ
พี่ก้อยครับพี่ก้อยของน้องใช่ไหม
หอมมากเลย
ตรงพิมพ์คืออย่างไรเจ้า
นะฮะโอ้ตอนนี้ก็ยังสุดยอดเลยคน นะครับขอบคุณพ่อค้านะครับที่ถ่ายทำนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ครับสำหรับร้านเอาเฮ้ยกุ้งเต้นนะก็จะอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะ ขายดีมากๆทุกคนขายดีมากๆก็จะเห็นอยู่นี่ร้านคนรอคิวนะฮะ คนรอคิวนะก็ถ้าเกิดได้ผ่านไปผ่านมาลองมาแวะชิมดูนะฮะตอนนี้คิวค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFoods นะครับช่องนี้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ